ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer เป็นจุดนะ เดี๋ยวเถิบเถิบไมค์มาใกล้ๆก่อน <coughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันดิบๆเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนิดนึงนะครับ พอดีว่ากำลังวุ่นๆอยู่กับการเอ่อหาอุปกรณ์คอมมา stream นะครับผมนะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะทราบเลยว่าในคอมนะครับไม่สามารถหาห้องลง rank ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแบบยุ่งๆเกี่ยวกับการทำ stream นะครับนะเออใครอยากดู stream พี่ก็ไปดูได้นะครับที่เพจ KTC GAMER มีจุดนะ พิมพ์ชื่อเหมือนกันกับ YouTube เลยนะครับ ไปเจอกันได้ใน Facebook นะเพื่อนเอาละหัวข้อในคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ มารีวิวของใหม่ที่มีอยู่ สี่ ชิ้น แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมใหม่เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังพร้อมกันนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะใหม่พอสมควร ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ ของใหม่ตัวแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นอของใหม่ที่ อยู่ดีๆก็เข้ามาในตัวอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ทางตั้งตัวกันเลยนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของทางด้านชุดก่อนละกันนะครับ มีชุดอยู่สองชุด มี skin อยู่สอง skin นะครับผมเออก็ spoil ไว้ก่อนนะเออแล้วก็ ตัวแรกนะครับผมเราจะรีวิวชุดก่อน และก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับ ทุกคนนะสำหรับชุดผู้หญิงก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นชุดผู้หญิงนะมีชื่อชุดว่า Blood Butter นะครับผมนะก็เป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับผมนะมีชื่อว่า Blood Buster นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะเท่าที่ผมไปหาดูนะครับในเพจในอะไรก็ยังไม่มีนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นของใหม่ใช้ได้เลยนะครับซึ่งคิดว่าวันสองวันเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับของแฟชั่นชุดนี้จะมีอยู่ห้าส่วนด้วยกันนะเพื่อนๆจะมีทรงผมหน้ากากเสื้อ กางเกงรองเท้านะครับผมห้าส่วนด้วยกันนะลาย paint ไม่มีนะครับมีห้าส่วนด้วยกันนะครับผมทั้งหมดนี้เลยนะ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับใส่แยกให้ดูก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะสำหรับของฟรีนะครับทุกคนนะเอ้ยของฟรีอีกแล้วโอ้ยทำไมมันติดคำว่าของฟรีจัง <laughs> ไม่ใช่ของฟรีนะครับทุกคนนะเออเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะทางนี้นั้นก็เราติดตามดูอีกทีนึงอัปเดตใหม่ของแจกนะครับ เอ้ยของของแจกก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาลงให้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ยังไม่มีของแจกนะครับอืมเดี๋ยวเราดูคลิปหน้ามีของแจกแน่นอนเพราะว่าคลิปนี้ก็เอามารีวิวก่อนเออแล้วก็ที่สำคัญนะชุดนี้ก็คือสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะเพื่อน ชุดนี้ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับนี่เลยนะกดติ๊กเข้าไปครับซ่อนกระเป๋านะสวยมากนะครับชุดนี้นะชุดผู้หญิงก็สวยนะผมว่าทรงผมอ่ะสวยมากเลยทุกคนใส่กับชุดอะไรก็เท่นะครับผมนะใครคิดว่าใส่กับชุดไหนสวยก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ ส่วนตัวผมไม่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับอืมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็รองเท้านะ รองเท้านี่ค่อนข้างจะสวยเป็นส้นสูงนะดำแดงตัดกันแบบลงตัวลงตัว ต่อมานะฮะก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับทุกคนชุดผู้ชายเนี่ยก็จะมีชื่อชุดว่า Evil Slayer นะครับผมนะทุกคนก็มีห้าส่วนเหมือนกันจะมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมหน้ากากนะสำหรับในส่วนของชุดผู้ชายจะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรีวิวกันที่ทรงผมก่อนแล้วกันนะฮะทรงผมก็จะเป็นทำนองแบบว่าผมยาวนะเออแต่แบบอยากอยากอยากเฟี้ยวไงมัดผมแบบมัดมัดจะงอยข้างเดียวอะไรเงี้ย <laughs> น่าเห็นไหมฝั่งข้างครับผมมีจะงอยมานิดเดียวข้างเดียวนะ <laughs> ทำไมไม่มัดสองฝั่งล่ะครับหรือว่ามันไม่เท่นะครับ <laughs> อ่ะตัวแมสก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนแมสนะครับหรือว่าหน้ากากนะผ้าปิดปากกันแหละนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเสื้อครับเสื้อตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับแล้วก็กางเกงครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูทีละส่วนดีกว่านะเอาดูเป็นตัวเสื้อก่อนแล้วกันนะนี่ครับด้านหลังของเสื้อครับจะมีลายนะเป็นลายคล้ายๆกับลายลวดลายแบบสีแบบออกน้ำตาลแดงๆนะครับแดงสีเลือดสดนะเออแล้วก็ซ่อนกระเป๋านะครับตรงบริเวณแขนก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะตรงมือก็ใส่ถุงมือนะครับอ่าประมาณนี้นะแล้วก็กางเกงกับรองเท้าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับชุดเกราะเหล็กนะครับเพื่อนๆนะมีสนับเข่าส่วนด้านล่างลงมาตั้งแต่หน้าแข้งนะครับผมไปจนถึงเท้าเลยนะจะใส่เป็นคล้ายๆกับเครื่องเงินนะครับนะชุดนี้จะมาในธีมเหมือนกับเอ่อแวมไพร์นะเพื่อนเพราะว่ามีคำว่า Evil Slayer นะครับผมนะอ่าเป็นธีมคล้ายๆกับแวมไพร์นะฮะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะสวยมากนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับแฟชั่นชุดใหม่สองชุดนั้นเพื่อนมี Evil Slayer แล้วก็ Buster Bone นะครับนะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของด้านสกินปืนแล้วกันนะครับมาหาไปโชว์ซะหน่อยโอ้ไม่มี <laughs> ช่างมันแล้วกันนะฮะมาต่อไปจะเป็นสกินปืนนะครับผมสกินปืนตัวนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าหน้าเพจยังไม่มีเลยนะเพื่อนเอออันนี้อยู่ดีก็ได้เข้ามาในตัวนะครับเป็นกอซ่าโกลเด้นลอนะครับสถานะปืนก็ไม่ได้แย่นะ damage หนึ่งระยะบวกสอง magazine ลบหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะฮะเพื่อนๆเออของใหม่นะครับตัวนี้ของใหม่นะสวยไหมเอ้ยผมว่านานๆทีกอซ่าจะมีสกินปืนเข้ามาแล้วเนี่ยเออเท่ดีเหมือนกันนะนานๆทีจะมีสกินปืนกอซ่าเข้ามานะครับนี่ใส่กับชุดใหม่โคตรเท่เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นสกิน Ice Wall นะครับเพื่อนๆมีสกิน Ice Wall มาด้วยนะครับเออเป็นสกินตัวใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็น Ice Wall อะไรนะครับนี่ Ice Wall ตัวนี้ Ice Wall Ice Wall เป็น Ice Wall ใหม่นะเพื่อนๆนะตัวใหม่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะเข้ามาในกิจกรรมอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะนี่ครับ Angel with Horn ครับผมเพื่อนๆของใหม่นะเนี่ยเอออย่าดูถูกนะเป็นลายกระโหลกแดงนะครับมีปีกนางฟ้าอยู่ด้านข้างสองปีกนะ นี่เลยนะครับ ใส่เข้าไปเล่นในเกมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ปืนใหม่สวยมาก แล้วก็ ไอซ์วอลเป็นยังไงไปดูกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวตั้งให้ดูในห้องซ้อมแล้วกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเมาส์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 เออปึ๊บ นี่ครับ ตั้งเลยให้ดูปั๊บ พอตั้งก็จะเป็นสีแดงๆนะทุกคน แดงๆตรงปีกก็จะมีเป็นแบบว่าปีกนางฟ้านะฮะ แต่เป็นหัวกะโหลกแดง งงเหมือนกัน ทำไมนางฟ้าต้องมีหัวกะโหลกนะ เป็นของใหม่นะคะ ลืมบอกของใหม่ ของใหม่ ของใหม่มีอยู่สี่ตัวก็คือมีเสื้อผู้หญิงเป็นแฟชั่นชุดผู้หญิง แล้วก็แฟชั่นชุดผู้ชาย สกินปืนกอซ่าที่อัปเดตมาใหม่ แล้วก็จะมีไอซ์วอลตัวนี้ Angel Horn ใช่ไหมอืม มาใหม่ โคตรเท่เลยอ่ะทุกคน สวยมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะฮะ เป็นกล่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะ สิบธันวาถึง สิบเก้าธันวานะ ราคา ยี่สิบห้า เพชรนะครับ เก็บโทเค็นเอามาแลกได้นะ ถ้าดวงซวยนะ ซวยจริงๆก็คือเอาโทเค็นไปแลกแล้วกัน ถ้าดวงดีก็สุ่มแล้วได้ของเลยนะ แต่ การันตีเลยว่ายังไงก็น่าจะได้โทเค็นนะครับ ไปแลกอยู่ดี <laughs> ดีนะ เออ มันดีนะ สุ่มเกลือไงก็ได้โทเค็นไปแลกใช่ไหมล่ะ เออ สุ่มดวงดีก็ได้ของอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ เป็นกล่องสุ่มนะ เอ้ยไม่ใช่โทษที เป็นโปรโมชั่นเติมเพชรนะครับ สิบถึงสิบสาม ธันวาคมนะครับ เติมครบได้ท่าทางมาอิดนะครับ นี่นะฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับ ได้ท่าทางใหม่เลย แล้วก็จะมี ผลึกคริสตัลนะครับ สามารถแลกได้แล้วนะครับ เป็นชุดนี้นะ Pack Base Bill Soer นะครับ กิจกรรมปาร์ตี้ริมหาดครับเพื่อนๆ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคมครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดปาร์ตี้ริมหาดนะครับ เก็บสะสมโทเค็นให้ครบ ห้า ชิ้น แลกรับของถาวรได้นะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมใหม่กันด้วยนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ เพื่อนๆชื่นชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด กดไลค์คลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับ ส่วนอัปเดตหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย เราติดตามรับชมแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย